สมัครสมาชิก Amway ด้วยแอปพลิเคชัน Amway Click ให้เราเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ของใครถ้าเป็น Android ก็จะใช้เป็น Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า Amway Click ได้เลยค่ะ หน้าตาของแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้กดติดตั้งได้เลยค่ะ ก็ใช้เวลาทำการติดตั้งประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเน็ตของแต่ละคนค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเปิดไปที่แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ หน้าตาของแอปพลิเคชัน Amway Click ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดที่สมัครสมาชิกได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกสำหรับซื้อของในแอปพลิเคชันนะคะ เมื่อเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นว่าค่าสมัครเพียง หนึ่งร้อย บาท ให้เรากดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ มันจะขึ้นมาว่า I'm not Thai ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราใส่เลขที่บัตรประชาชนค่ะ จากนั้นบรรทัดที่สองให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วให้ติ๊กถูกว่าฉันยอมรับเงื่อนไขในการสมัครสมาชิก Amway จากนั้นกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ ทางแอปพลิเคชันก็จะส่งข้อความเป็นรหัส โอ ที พี ไปที่มือถือของท่านนะคะ เมื่อได้รหัสแล้วให้พิมพ์รหัสลงไปในช่องที่เห็นได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะคะ ให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชน หรือจะใช้วิธีอัปโหลดจากมือถืออีกทีนึงก็ได้นะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะคะ ให้เราใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมล จากนั้นก็ให้กดขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ใส่ข้อมูลสปอนเซอร์ ก็คือผู้ที่แนะนำเรานั่นแหละค่ะ ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์รหัสของผู้แนะนำลงไปเลยนะคะ แต่เวลาพิมพ์นะคะ ต้องให้พิมพ์ทีเดียวนะ ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์แล้วเว้นวรรคหรือว่าเราหยุดไปนิดนึง มันจะขึ้นว่า error เราต้องกดพิมพ์ใหม่นะคะ ก็คือให้กดพิมพ์ทีเดียวไปเลย มันถึงจะไม่ error นะคะ ให้เราใส่รหัส สองแปดเเก้าแปดเก้าหนึ่งแปด ไปทีเดียวเลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรหัสของคุณสิริพรค่ะ จากนั้นกดเลือกค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้นะคะ ยินดีด้วยคุณได้รับ สามร้อย คะแนนอะไรต่างๆนะคะ ข้างบน แล้วก็มีค่าสมัครสมาชิก Amway จำนวน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ให้เราเช็คข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้กดดูด้วยว่าที่อยู่ตรงไหม ข้อมูลผู้สปอนเซอร์ตรงไหม แล้วกดสมัครได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าต่างให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ จะชำระเป็นบัตรเครดิตก็ได้ หรือว่าจะชำระที่ Amway Shop หรือจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้หมดนะคะ ค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาทค่ะ จากนั้นก็ดำเนินการชำระเงินได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาที่มือถือของเรานะคะ ให้เราใส่รหัส โอ ที พี เข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะได้เข้าเป็นสมาชิก Amway เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีชื่อของสมาชิกและรหัสไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับให้เราเข้าไปล็อกอินได้ค่ะ โดยการใส่รหัสสมาชิก แล้วเมื่อเราใส่ไปแล้ว เขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาเป็นรหัส โอ ที พี ให้เราในมือถือของเรา เพื่อให้เราล็อกอินเข้าไปยังแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ จากนั้นก็เข้าไปทำการช้อปปิ้งใช้งานแอปพลิเคชัน Amway Click ได้เลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ